Short vowel u นะคะออกเสียงอย่างไรนะคะ Short vowel u นะคะเราจะออกเสียงว่าอะนะคะอะสั้นๆแบบนี้เลยนะคะ รูปนะคะตัว u พิมพ์ใหญ่ u พิมพ์เล็กแบบนี้นะคะ ชื่อ u นะคะ เสียงอะนะคะ อันนี้จะเป็นสัญลักษณ์นะคะ จะเป็นลักษณะนี้นะคะ ทีนี้นะคะมาดูเลยนะคะ short vowel u ออกเสียงว่าอะนะคะ การออกเสียงนะคะจะทำยังไงนะคะ คือเริ่มจากตัวนี้ก่อนนะคะ ut นะคะ ut อะกะ t คือเถอะนะคะ at นะคะ เอาอะนะคะอะแล้วก็ใส่เสียงเถอะลงไปนะคะ at นะคะ มันจะคล้ายๆกับ at นะคะ จะเป็นประมาณอย่างนี้เลยนะคะ เสียง at นะคะ at นะคะ ทีนี้พอเจอตัว c นะคะ k นะคะ k at cut นะคะ k at cut นะคะ หรือเราจะใช้เป็นแบบ k at cut ก็ได้นะคะ ทีนี้นะคะ up นะคะ u คืออะ p คือเพอพอพานะคะ up นะคะ up นะคะ ทุกคนลองออกเสียงอะนะคะ แล้วก็ใส่เสียงตัว p ไปนะคะ up นะคะ up นะคะ ก็จะกลายเป็น up แบบนี้นะคะ หรือว่า up up ก็ได้นะคะ ug นะคะ u ออกเสียงว่าอะ g คือเกะกอไก่นะคะ ag นะคะอะเกะนะคะ ag นะคะ ag นะคะ ใส่ตัว b เข้าไปนะคะ b ag bug นะคะ b ag bug หรือว่า b ag bug อย่างนี้ก็ได้นะคะทีนี้นะคะเป็นสัญลักษณ์นะคะทาง phonetic นะคะ เราจะใช้เป็นตัวนี้นะคะ จริงๆมันจะมี 3 แบบด้วยกันนะคะ แล้วแต่ว่าไปหาจากตรงไหนนะคะ ทีเนี้ยอันเนี้ยนะคะจะเป็นที่คิวหามาจากของ Cambridge นะคะที่ในเว็บไซต์ Dictionary นะคะ Cambridge นะคะก็คือเขาจะใช้สัญลักษณ์ตัวนี้นะคะเป็นตัว V คว่ำแบบนี้นะคะ ทีนี้ cut นะคะ cut cut นะคะก็จะกลาย C คือเสียงเคนะคะเป็นตัวคอควายเป็นตัว K นะคะแล้วก็อะคือตัวนี้นะคะแล้วก็ T คือเถอะนะคะ cut นะคะทีนี้ UP นะคะก็เป็นเสียงอะนะคะแล้วก็ P ก็คือเพอพอพานะคะก็จะเป็นตัว P นะคะ bug นะคะ b ug bug นะคะ b บอใบไม้นะคะก็จะเป็นตัว B เลยนะคะแล้วก็อะนะคะแล้วก็ G คือเกะนะคะ bug นะคะ bug นะคะทีนี้มาดูรูปก่อนที่จะไปดูรูปประโยคนะคะไปดูคำศัพท์ก่อนดีกว่านะคะ8คำนี้นะคะจะเป็น short vowel u นะคะ short vowel u ออกเสียงว่า อะนะคะโอเคนะคะ H นะคะ H U T นะคะ H คือเหนะคะ U คืออะนะคะ T คือเถอะนะคะ hut นะคะ h at hut นะคะ หรือว่า h at hut อย่างนี้ก็ได้นะคะ แล้วแต่ความถนัดนะคะ ทีนี้ F นะคะ F U N F คือ f นะคะ for fun นะคะ U คืออะนะคะ T คือเออ N นะคะ N คือเนนะคะ นอนหนูนะคะ f a n fun นะคะ f a n fun นะคะ หรืออะ n อันนะคะอะ n อันนะคะ f f อัน fun นะคะ f อัน fun หรือเราจะเขียนเป็นอย่างนี้ก็ได้นะคะ hut นะคะ หรือว่า fun แบบนี้นะคะ b u n นะคะ b คือ b u คืออะนะคะ d คือ the นะคะ b at but นะคะ b at but นะคะ L นะคะ L คือ l นะคะ U ลอลิงนะคะ U คืออะนะคะ G คือเกะนะคะ L ug lug นะคะ lug นะคะ lug แบบนี้นะคะ ที่สำคัญนะคะ เราจะต้องออกเสียงตัวสะกดด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ C U P นะคะ C คือเค U คืออะ P คือเพนะคะ k up cup นะคะ k up cup นะคะ S U N นะคะ sun sun นะคะ sun sun นะคะอะนะคะ แล้วก็ n นะคะ เป็น sun นะคะ C U B นะคะ C คือ k U คืออะ B คือ b นะคะ k up cup นะคะ k up cup นะคะ B U T นะคะ B คือ b นะคะ U คืออะนะคะ T คือเถนะคะ b at but นะคะ b at but นะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ คือตัว short vowel u ออกเสียงว่าอะนะคะ ทีนี้มาดูรูปประโยคบ้างดีกว่านะคะ รูปประโยคนะคะ อันแรกคำแรกนะคะ the นะคะ เราจะออกเสียงว่า the นะคะ the นะคะ แล้วก็ตัว dub นะคะ จะสังเกตเห็นว่าใน phonetic เนี่ยนะคะ มันจะไม่มีตัว b นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะไม่ออกเสียงตัว b นะคะ แต่เวลาเขียนนะจะต้องมีตัว b นะคะ เพราะฉะนั้นก็จะเป็น the a m dumb นะคะ the a m dumb นะคะ ตัวนี้นะคะคือสัญลักษณ์ของ short vowel u นะคะ ออกเสียงว่าอะนะคะ ทวนอีกทีหนึ่งนะคะ ต่อไปนะคะ D U C K นะคะ C K นะคะ เราจะออกเป็นเสียงเดียวนะคะ จะสังเกตเห็นหลัก phonetic ว่ามันจะมีแค่ตัว K ตัวเดียวคือเป็นเสียงเคนะคะ the a k duck นะคะ the a k duck อันนี้แหละค่ะจะเป็นประโยชน์สำหรับเรานะคะ ถ้าเรารู้หลัก phonetic นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะทำให้ช่วยให้เราออกเสียงได้ถูกต้องนะคะ ถ้าเกิดว่าปกติถ้ามันไม่มีหลัก phonetic เราอย่าง D U M B อย่างนี้ใช่ไหมคะ เราก็จะเป็นแบบ dumb เงี้ย dumb ซึ่งมันผิดนะคะ แต่ว่าเนี่ยพอมีหลัก phonetic เนี่ยก็ทำให้ช่วยให้เราเนี่ยนะคะออกเสียงได้ถูกต้องนะคะว่ามันจะไม่ต้องออกเสียงตัว b นะ มันเป็น dumb เฉยๆนะคะคำต่อไปนะคะ R U N S นะคะ r นะคะ r a n runs นะคะ แล้วก็มีการเติม s นะคะ เพราะฉะนั้นเป็น runs เพราะฉะนั้นเป็น runs แบบนี้นะคะ ต่อไป in นะคะ in ก็จะเป็น short vowel i นะคะ ออกเสียงว่า i i n in นะคะ แล้วก็ the อีกแล้วนะคะ ต่อไปนะ t u b นะคะ t u b t ก็คือเถอะนะคะ u คือ a b คือ b นะคะ เถอะ up top นะคะ เพราะฉะนั้นประโยคนี้นะคะ มาออกเสียงพร้อมกันเลยดีกว่านะคะ The dumb duck runs in the tub นะคะ The dumb duck runs in the tub นะคะ โอเคค่ะ จบลงแล้วสำหรับ short vowel u นะคะ ออกเสียงว่าอะนะคะ